ครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยซันซิลเจนใหม่กับ Baby Monster ส่งต่อลักให้กันเตาแก๊สและเครื่องดูดควัน Lucky Flame มาม่าบิ๊กแพ็คไซส์ 95 กรัม จัดหนัก อิ่มอิ่มจุกจุก ยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ติดตามทุบโต๊ะข่าวช่วงที่ 2 ผ่าแผนยุทธศาสตร์การเผานะคะ ถ้าพูดแบบภาษาบ้านๆคือลูกอีช่างเผา เผาอะไรนักหนาตลอดทั้งเดือนที่ผ่านมาล่าสุดวันนี้มีคำตอบให้คุณผู้ชมแล้ว แต่ให้ดูภาพล่าสุดก่อนวันนี้ แถวแถวสุรินทร์ที่ปราสาทตาเมือนธมที่บอกว่าเมื่อวานนี้เป็นการ
พ่อก่อนไปฝากซื้อไข่หน่อยดิ
ไข่จ้ะ
คอแห้งไหมลูก
หวานร้อนสุดๆ แถมข้าวหลามสองกระบอก
เฮ้ยพ่อ ลืมจ่ายค่าไฟ
ไม่ต้องเหนื่อยไปจ่ายหรอกพี่ เพียงใช้แอป PEA Smart Plus จ่ายค่าไฟฟ้าง่ายผ่านมือถือ อย่าลืมสมัคร One D Point และสมัคร e-bill เร็วง่ายสบายกว่าเยอะ PEA สบายเซอร์วิสสบายทุกเรื่องไฟฟ้า
อย่าลืมเรื่องที่แม่ฝากนะพ่อ
อย่าลืมสั่งแก๊สอย่าลืมส่งงาน อย่าลืมการบ้านลูก
พ่อนายเป็นไรอ่ะ
อย่าลืมล้างอย่าลืมหาลูกอย่าลืมปิดไฟแล้วค่าไฟจ่ายยังเนี่ย
ไม่ต้องจดให้ยุ่งยาก แจ้งเตือนผ่านไลน์ PEA Thailand โลกเขียว การันตีของแท้แน่นอน เร็วง่ายสบายกว่าเยอะ PEA สบายเซอร์วิสสบายทุกเรื่องไฟฟ้า
พลาดอนลูก วานไปขอใช้ไฟฟ้าให้แม่หน่อยสิ
ไม่ต้องเสียเวลาหรอกพี่ชาย เพียงแค่ทำเรื่องขอใช้ไฟฟ้าทางเว็บไซต์ แล้วกด PEA e-Service
เรียบร้อย
เร็วง่ายสบายกว่าเยอะ PEA สบายเซอร์วิสสบายทุกเรื่องไฟฟ้า
ไทยวัสดุและ BNB Home Expo งานใหญ่โปรแรงเพื่อบ้านเฟอร์นิเจอร์วัสดุก่อสร้างและเครื่องใช้ไฟฟ้า Power Buy ลดสูงสุด 80%ช็อปทุก 10,000 บาท รับฟรีคูปองส่วนลด 1,000 บาท รวมสูงสุด 30,000 บาทต่อวัน บัตรเครดิตลดบวกรับเพิ่มรวมสูงสุด 40% 20 กุมภาพันธ์ถึง 1 มีนาคม 2569 ที่ไบเทคบางนา
Ford Everest สมรรถนะแรงด้วยโหมดการขับขี่ 6 โหมด สะดวกสบายยิ่งขึ้นกับห้องโดยสารกว้าง ปลอดภัยยิ่งขึ้นด้วยเทคโนโลยีขั้นสูง New Year New Ford ลดสูงสุด 200,000 บาท วันนี้ถึง 31 มีนาคมนี้ที่โชว์รูม Ford
อันตะวันที่ตามฟ้าไทยเมนูไหนๆก็ไม่เค็มโดดก็จะลงตัวก็จะถูกใจอร่อยทุกเมนู ใช้ผงปรุงฟ้าไทยไม่เค็มโดด
วันดีๆ ขอแค่มีเนสกาแฟเรดครับ แก้วนี้ก็พอ
What does Thailand feel like? It feels like feel all the feelings. Amazing Thailand.
ดำดำยาแก้ไอ LP น้ำดำตราเสือดาว แก้ไอ ขับเสมหะ อ่านฉลากก่อนใช้ยา
ยาแก้ไอตราเสือดาวรสน้ำผึ้งผสมมะนาว ไม่เติมน้ำตาลและแอลกอฮอล์แก้ไอ ขับเสมหะ ชุ่มคออ่านคำเตือนฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้
บางอย่างก็ต้องทำเป็นคู่ เหมือนพอดีบักเก็ตพอดีสำหรับ 2 คนเพียง 199 บาท ถึง 25 มีนาคมนี้
ยาดมตราไผ่คู่ คนสวยมีไว้ดู ไผ่คู่มีไว้ดม ยาดมตราไผ่คู่
รู้ด้วยอาปาเช่มีเม็ดลมสมุนไพรรสมะขามป้อม
I love Apache.
เป็นตัวเองแบบใหม่ ใหม่เลือก d c a s h เนื้อครีมเข้มข้น ผสานวิตามินอ e และว่านหางจระเข้ด้วย 25 เฉดสีผมธรรมชาติ ผมสวยได้ทุกลุค d c a s h Master Mask เฉดสีธรรมชาติที่เป็นตัวเองได้สุด
New Isuzu D-Max Highlander ขับสบาย แม่นยำกับพวงมาลัยไฟฟ้า พร้อมกล้อง 360 องศา New Isuzu D-Max Highlander The one and only หนึ่งเดียวเท่านั้น
เจอคราบหนักใช้น้ำยาซักผ้าสูตรธรรมดา ขยี้แล้วแช่แล้วก็ไม่ออก ต้องนี่ Vanish จะคราบหนักฝังแน่น ใช้ Vanish เพียงหนึ่งช้อน พลัง Oxy Action ช่วยสลายคราบหนักฝังแน่น น้ำยาซักผ้าอาจไม่พอ ต้อง Vanish
ไม่มีอะไรสนุกสนุกเลย น่าเบื่อ ปลดปล่อยความสนุก ด้วยพาเล่ Hide and Seek Fab ไส้ช็อกโกเข้มข้น และช็อกโกชิพแน่นเต็มคำ ว้าว พาเล่ Hide and Seek Fab กัดเมื่อไหร่ก็สนุกได้ทุกที่
หัวใจสำคัญในการเรียนรู้ของลูกอยู่ตรงไหน ให้เขาฝึกฝนทานอาหารหลากหลายครบ 5 หมู่ และเสริมโภชนาการเขาด้วย Hi-Q Plus Super Go พร้อม 5 สารอาหารที่มีประโยชน์ เรียนรู้ให้หลากหลาย นี่แหละหัวใจสำคัญ Hi-Q Plus Super Go
ข้าวผัดแม็กกี้ ข้าวผัดที่แกชอบอะต้องใส่แม็กกี้หอมๆ ให้รสชาติมันกลมกล่อม
ชอบอะ ข้าวผัดแม็กกี้นะ
ข้าวผัด
แม็กกี้ฝาเหลือง ผัดกลมกล่อม
สั่งอย่างติ Shopee ก็ส่งฟรี0 บาททั่วไทย
ถูกแห้งอย่าคิดหลาย
สั่งตา Shopee ส่งฟรี0 บาททั่วไทยถูกชัวร์การันตี ถึง 30 มิถุนายนนี้
คุ้มไวการันตี
คุณว่าเด็กคนนี้เป็นนักดนตรีได้ไหม ทุกจินตนาการอาจเป็นจริงได้ S26 Gold 3 ใหม่ ผสมแอลฟาสฟิงโกไมอีลิน เพราะอนาคตที่ยิ่งใหญ่ อาจเป็นจริงได้ด้วยตัวเขา ใหม่เอกสิทธิ์เฉพาะ S26 Gold 3
ยาหม่องตราถ้วยทองใช้บรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ แมลงสัตว์กัดต่อย วิงเวียนหน้ามืดทาถูทาถูยาหม่องตราถ้วยทองทาถูง่ายๆได้ทุกเจ็บ ยาหม่องตราถ้วยทอง
วันดีๆ ขอแค่มีเนสกาแฟเรดครับ แก้วนี้ก็พอ
Fisherman's Friend กลิ่นเชอรี่ สดชื่นเต็มเต็มๆเข้มไม่เหมือนใคร เปลี่ยน mood ได้ทุก moment กลิ่นเชอรี่เต็มๆเข้มหอมได้อีก Fisherman's Friend จากอังกฤษ
งานเสร็จแล้ว
โฟมอสโอเมก้ามี DHA เพิ่มขึ้น 60% โอเมก้า 369 ผสมใยอาหาร PDX
ได้ไหมครับ
โฟมอสโอเมก้า 369
มิติใหม่ของการล้างหน้า ใหม่ Garnier Bright Complete Serum Cleanser เซรั่มวิตามินซีในโฟมล้างหน้าทำความสะอาดผิวหมองคล้ำ เพื่อผิวดูสว่างใสขึ้น ทันทีที่ล้าง พิเศษชิ้นที่ 2 1 บาทที่วัตสันเท่านั้น วันนี้ถึงวันที่ 25 กุมภาพันธ์นี้
สนับสนุนโดย ยาดมตราไผ่คู่ คนสวยมีไว้ดู ไผ่คู่มีไว้ดม ยาดมตราไผ่คู่ ปริมาณเยอะราคาไม่แพง โฟมล้างหน้าโอเคเฮอร์เบิลสะอาดนุ่มชุ่มชื้น ใหม่เลือก ครีมเปลี่ยนสีผม D Cash Master Mask เนื้อครีมเกลี่ยง่าย ได้สีตรงใจ น้ำมันเครื่องเอเนออสน้ำมันเครื่องจากญี่ปุ่น
ชาวบ้านหนองยาแก้วร้องมาค่ะ ถ้าจะเปิดศึกอีกรอบนึงจะรบรอบ 3 เคลียร์ระเบิดรอบเก่าให้หมดก่อนนะคะ ล่าสุดวันนี้ทีแม็กเดินทางไปที่หนองยาแก้ว